ปุ๋ยสูตรนี้ใช้บำรุงต้นพืชงามมาก อย่างต้นพริก เห็นไหมครับ ติดผลจำนวนมาก เพียงเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้รดราดที่โคนต้น ตอนช่วงเช้าทุก 7 วัน เห็นผลอย่างไว มะเขือติดดอกออกผลอย่างง่าย ดูสิครับ รดราดปุ๋ยสูตรนี้ตอนช่วงเช้า ไปที่โคนต้นเลยครับ เห็นผลอย่างง่าย ติดดอกออกผลอย่างไว
อ้าว ไปไหนมา
อ้าว อ๋อ ไปเอาซอสถั่วเหลืองมาที่บ้านแม่เนี่ย แบบนี้ใช้บำรุงพืชได้นะ ในเนี้ยมีเกลือ มีถั่วเหลือง และมีน้ำตาล เดี๋ยวตามมาดูวิธีการบำรุงต้นพืช เนี่ยเราจะเตรียมภาชนะแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็ใส่น้ำลงไปในนี้ ประมาณ 5 ลิตรถึง 10 ลิตรก็ได้ ถ้าใครมีสวนเล็กๆนะ ใช้น้ำเพียง 5 ลิตรก็พอ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ซอสถั่วเหลืองเนี่ย ใช้แค่เพียง 1 ช้อนโต๊ะ ง่ายมากสูตรนี้บำรุงพืชงามเลยครับ นี่ทำแบบนี้ใส่ลงไปเลย พืชผักโคตรงาม น้ำตาลถั่วเหลืองและเกลือจะช่วยบำรุงต้นพืชได้ทุกชนิด ไม่ว่าพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วย เดี๋ยวตามไปดูวิธีการใช้กับต้นพืชบำรุงพืชอย่างไร เราใช้รดราดต้นพืชเป็นประจำ ต้นพืชจะติดดอกและออกผลอย่างง่าย ต้นพืชแข็งแรงด้วยครับ รดราดตอนช่วงเช้าจะดีที่สุด รดราดแค่เพียง 1 ขันต่อ 1 ต้น ต้นพืชชนิดไหนและแบบไหนรดราดได้บ้าง รดราดตั้งแต่ต้นพืชที่เราปลูกประมาณ 7-15 วันก็รดราดได้แล้วครับ และต้นพืชที่กำลังเจริญเติบโตแบบนี้ ติดดอกก็ใช้ได้ ติดผลก็ใช้ได้ ลองนำมาใช้กันดูเลยครับ พืชผักของเรางามมาก โอ้โห พริกโคตรดกเลย แล้วตอนพริกออกผลแบบนี้รดราดได้หรือเปล่า รดราดได้สิครับ ยิ่งทำให้ต้นพริกเรานะครับ ติดผลอย่างต่อเนื่อง รดราดไปเลยครับ ใช้ 7 วันต่อ 1 ครั้ง รดราดไปที่โคนต้นพืชได้ทุกชนิดเลยครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ ดูสิครับ เห็นผลอย่างง่ายเมื่อเราใช้สูตรนี้ครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากของในครัวนำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืช อย่างซอสถั่วเหลืองแบบนี้ครับ รดราด ผสมน้ำแบบนี้นะครับ รดราดตอนช่วงเช้า ทุก 7 วัน ต้นพืชจะติดดอกออกผล และแข็งแรงมากเลยครับ ต้นกะเพราคุณคิดว่าจำเป็นสำหรับในครัวหรือเปล่าครับ จำเป็นแน่นอน ถ้าต้นกะเพราที่เราปลูกงามแบบนี้เห็นไหมครับ เราจึงใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ รดราดเป็นประจำเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆ และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ ดูสิครับ ต้นพืชงามทุกต้นเลยครับ นี่ครับ มาดูด้านนี้ ต้นมะเขือโคตรงาม พริกติดผลจำนวนมาก